วันนี้ทำเมนูไก่เหนียวนะครับนี่ ตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง จนน้ำมันเคี่ยวได้ที่แล้วก็เอามาผัดใส่พริกแกงนะครับ รอมันเคี่ยวจนน้ำมันแห้งแล้วก็จะใส่กระชาย มะเขือพวงแล้วก็พริกไทยอ่อน ใกล้แล้วนะครับก็ประมาณ สองชั่วโมงได้เคี่ยวไฟอ่อนจากตุ๋นใส่หม้อนี้แล้วก็เอามาเคี่ยวใส่พริกแกง อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงให้ไก่มัน นุ่มนะครับ นี่ครับต้องให้มันแห้งก่อนสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่ พวกกระชาย กระชาย พริกไทยอ่อนมะเขือพวงแล้วก็ กินได้นะครับ เคี่ยวจนได้ที่แล้วครับ น้ำแห้งแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้ว ประมาณสองชั่วโมงแล้วแล้วก็ใส่กระชายได้เลยจะได้รสชาติหวานๆนะครับเติมกระชายไปเลย ใส่กระชายไปก่อน สุดท้ายก็ก่อนปิดนะครับฉีกใบมะกรูดใส่จะได้อร่อย ผักพวกนี้จะมีรสหวานรสอร่อยในตัวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่มะกรูดฉีกนะครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกจะได้หอม ผัดไปให้ใบมะกรูดสลดก็พอ เมนูง่ายๆนะครับทำกินที่บ้านไก่เหนียว